กูนอนกูนอนเบนบอกสบายดีเดอ้อป่าลุงเอ้นอนเอฟซีตุกๆทานยินดีต้อนลรลาพอชูซองประจอยเดอ้อนะนีก็อยู่เพื่อนป่าลุงเอ้ไปอะไรไปหน้าเหมือนี่เอาบีถิ่มยังดูกนะหยุดม่วงแพนให้ถุตุถุต้แกงม่วงมาให้เห็ดเดี๋ยวไปไปทางใดเหมือนนี้ หนมาให้อะวะทุจ้าก่อนนุจ้าจ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อนจใจเห็ดอะไรใจนะจ้าเด้ปอปลาลุงเอายุ่งหรอพักขมพักขมเอาอีกบ,บ่าันเอายุ่ยซ้ายบ้า อาเคือแลนไม้ให่ลนะนะูกนะไดไปใช่นะตกขี้ตมเด้อตตขี้ตมเน้อตตขี้ตมเน้อลูอุ้ยจ่มลายแท่นี่มึงแน่ขี้ตมนะเว้ยมีคนอึงเนี้ยอุ้อนะไมไปซ้อุ้ไมไปซ้ O bay hung mẹ con nhập đoạn đai. Sì bảo con. Bài. Bài kì tốm Mãi tham kỳ, Ba. mưa bay. Ui, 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 ui. Ba. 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 Ui, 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 ui. หเห็นได้รึเห็นบ่อทางมันเตะบ็ดทุก่าบบ็ดมือเบื่อนนะฮะ่ไปไปล้างมือไปวะมีทอหนานั่นไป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 ้ Ung của chó quá bắt đầu mùi tạc kỳ điện nào bé. A lupa hết nhao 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 Hà nhao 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 เฮ้ยพ nice. mm ีส hmm. mm ี hmm. ่ยวมือลงเนีนั่นบมเฮ็ดลูกบ่เฮ็ดเฮยมึงงหมดนะนี่ยบ่จับบ่จับเอะไปไปล้างมือลูกไปล้างมือไปอะไนี่นเด้อโอ้เล่นพ่ท่านน่ะไปจอยเล่นบ่ทัานนะนี่โอ้ยโอ้โอโ้โอโอ้้โอโอ้โอ้โออ้อ้้้้้้้ มาพี่มาพีกกันมาล้างมือกันมาล้างมือก่อนไปล้างมือ,อไปเมยล้างมือไปไปอุ้ยขี้ดินเปื้อนขี้เลยขี้เปื้อนเลยล้วล้างนั่งอย่นั่งนั่งเม่เปิดอเห็นเม่เปิดอนเงี้ยนเห็นหลาล้างมือ, <c ười> อ,น,อนี่เอเอนั่นแหละ <c ười> เดี๋ยวแม่สชิเก็บบองม่วงก่อนเดี๋ยวเม่สชิจูดขยะยล้างนะพอเดินเด้อบอลินเด้อ แซ่บาดอึบาดนะโหเหลืองอื้ออยู่พุ่นน่ะโหพี่น้องเอ้ยเนาะมวงแคนเฮาได้อุ่่นก็4นี่เป็น10านพี่น้องเอ้ยเนาะวงมันมันบ่แหลเมันเบิดแหลลพี่น้องมันก็สิมังๆหน่อยนึงเนาะอีกว่าอื่นพุ่นแหอื่นมเฮอพุ่นะจังสิแห้งเนาะ อื่นสช่อหมมะตกอีกมีนคำนะโอ้ยพ่ปุ่นค่ะยีบอลเลเทิงเงินเล่าหาพ่นก็มีนี่ก็กล้วยพี่น้องโอ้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 เจ๋อใหญ่เปิดใช่เอาใส่เดี๋นี้เกือบนะมันรุดนะฮะมุดดินคบตีนจะได้ใส่ไหมใส่เดี๋นี้ขอออกก่อนขอออกก่อน เออใส่ไม้มานน่ใส่มันถือข้างในลูกเดี๋ยวก็ร่มรอนี่ข้างนี่ใส่ข้างนี่ข้างนี่ใส่ข้างนี้หักตั้งเห็ดสามังคนฉิมนฉ่มเฮ้ชามองเราคนสิลมเ้าเป็นอย่างมือวาดเป็นอย่างไปเก็บถานม่วงไปไปไปบ่เบ้แม่เอาม่วงไปไปเอ้า แม่ล่มนะฮะคือลึงแล้วนี่อย่างนี้จะพาคอยเลือพาเลือสินี่อาจมไปไปไปอาจมมียังนี่อือบาดบอนี่นะบาดไม่นบอลหมักม่วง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  ม่วงแบบม่วงเดี๋ยวเจ็บเขาไวในบขึ้นกรอยาดุบขึ้นกะยาบขึ้นก็อยาเดี๋ยวสต๊กเจ้วไม่ก่อนพี่นาเดี๋ยวจงเจ็บทีเดียวขึ้นไปยังบู๊ยวยหนาเมื่อกี้นีบอนี่นะคือมาเหตุแตกยอดอยู่บานี่บอป้าต๊ะปชวยหนาบอนี่ะคือบออาบน้าอัดดดดอดดาดนดํา ทำน้ำมซาบผมเนาะมาแรงเนาะมาแรงลูกสิบว่าหายพอมาแรงลูกจะหายเ้อปลาไปใส่ปลาไปใส่ปลาปลาปลาไปใส่ปลาปบุญปลาไปใส่ปลาบุญโตไปใส่หืปลาไปเห็ดเปี๊ยปลาไปเห็ดเปี๊ยะมลูกบ่ปลาปลาซื้อยังปลาปลา รดแพ่นก็ชิงรดอ้าหมุดด şey. so ินหมุดดินใส่ไปไว้ลูกใส่ไว้เออมันเข่าเกือบแล้ว่าแม่คอ้ก้อนแม่คอยก้อนมาพี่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 มา่มาพี่มาพี่มาี่มาพีสม่มาพีาี่มา่าพี่มานีมาพี่มาพี่มาพมา่ี่มาพี่มาพี่าหามมา นี่เมะม่วงพี่มะม่วงพี่เออหยั่นตกลงเลยมันเป็นหูนะคนตกมาย่ำใจอุกใจรถปลาดุงเอ้ยผู้โฉกเป็นเฮียวเบิดงำทางอ่ะปุยเห็นย่างหนุน่มนะเอาไปทิ่มขยา่าแม่นี่นะเอาไปทิ่มขยา่าไปแม่จีจูดไป ba bị chép xe khay dạp ai bùi omado, <laughs> ni, ni, hey. bùi ào bó mà thằng đi mà ở thằng đi mà ở thằng đi bùi bùi ào tí Ú, nụ lại thế này. นุกอ่ะตองได้แท้นุกอ่ะตองนี่ปอผุมาอปอผุญคอยอย่างเลยลูกอ่าอย่าเล่นไหม,มอย่าไปลูกอย่าไป มันมันม่ีอย่างนั้นนะมันแม่อย่าไปลูกอย่าไปมาเร็วมาเร็วขำเนี่ยมาเร็วมาเร็วไปเออไปอาบน้ำไปน้ำเนาะน้ำจ้าผมเนาะผมงามๆเนาะเอออาบน้ำเด้อเชีย ูอยากชิคิดด้ยลมนี่อุ้ยแล้วล่ะห่ะโอ้ยไวแท้เ้นี่เนาะน้ำดังกับท่านอันนี้วดีอร่อยอันนี้ราตีพไนี่หูช่างกับของผ้ายังก็บของผ้า เช็ของวาดนะเซ็ <therapist. S 1> ของแม่จอยเลยจอยใช็รถบานนะใช่รถบาดเออนั่นบอสีพูดว่ารถบานนะเออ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 รถบาดบอนั่นนะอุ้ยอุ้ยยุกไปใส่เด้อุ้ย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 มาเฮียงรถแม่บอนะ โอ้รถบาทบ่นี้นะขี่ะหมขี่นะ้วไหมขี่นะโจมไปสิใดเด้อรถรถบาตให้ซื้อห้นี่แล้วบ่บาตซื้อบ่ให้ซื้อนะบึนบึนออบึนบึนนี่ให้ซื้อหานี่นะฮะไพ่คุ้งไะให้ซื้อห่นี่น่ะลูกจื้อบ่ เจอป้องโอ้บุญโอ้โต๊ะขี่เป็นแล้วนี่นน<อ>ขี่เป็นแล้วนี่อ๋อโต๊ะบุนบุ่นบุญขี่ยแม่ขี่ยอาบ้างไหมโอ,โอ้ถอยลังก็เป็นนี่มาข้างหน้าวะนี่มาข้างหน้าวะนี่นี่ได้ยากเอาเสื่อออกป้องเสื่อออกเบอรอ์แมว lúc đầu lúc đầu tân ông bóng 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 ok ok bóng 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 nè ขับหน้าหมกข้าวถีบมาดูถีบมาข้างหน้าไปชี้เงยเงๆอ,อย่างนั้นทิปมันเลแล้วอันนี่นะคอมันคืองึกงอแท่นี่ ถีบไปวันี่ตัวนะถีบหนะอแม่เอาแม่ชุกให้อะถีบขอบใจแม่นะยั้ยขอบใจแม่นะมั้ยขอบใจเ้วยอแม่จ้อยที่ชุกให้ลูกนะเฉอะเอ้ยชุกไปลูกถีบไป Bên lắm không nghe ngon nha chưa. A mẹ đi, đi Mẹ sụp đi nha hóc. Bug bung. thang nè. Bưng miệng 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 ิเปิดน้ำให้อ่ไปอาบป่ะอาบอยู่ห้องน้ำบ่เลยออาบนะครับอาบน้ำอยู่แช่อาบอยู่นอกหรืออาบอยู่ในอาบอยู่ห้องน้ำหรืออาบอยู่นอกฮะบ่อาบบ่นกแพรนกอานุออ่ามีหมูนอนกับนกบ่ถามไอ้เอาเลี้ยงนกบ่อยอะถามอลไรเนี่ย เออถือแด้วันี่ถือได้วันได้อันตั้งได้ถือโดดยังมันคือปิ่นนะนี่มันปิ่นปิ่บอกมันคือปิ่นไปปิ่นมากะ่นมาันี้มันคือดกแคกอันนี้ดูแขกมันจีเพลเจ๊กอันนี้ว่าดวัดมึงแน่มงแน่เึงแ่ม้งงไปชิบอ่ะนี่มึงแน่มันเพอันนี้ บอกอ้าอาวเพ่เลยเหรอชื่อไม่เหรอชื่อไม่เล้วบอกบอกแล้วหรือมอ้าเหรอมันเพ่เลยเหรอชื่อไม่ให้แน่เหรอชื่อไม่นะอ้าวเลยเหรออ้าวเลยรถด่นเพ่แล้วรถด่านเด้เพ่แล้วซื้อซื้อเหตุการณ์ไม่แน่เหรอเอาลุงเนี่ยบอกเราไปบอกเราไปนะเราเราบไปยินเนี่ะไปชุกหาเราไป Ơ hai lắm mừng đấy á á chị họ muốn đấy. À, chị đã mất á rồi họ giờ hưng bây giờ bây giờ luôn giờ bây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  đây chú tô tìm chút chào mẹ mình nàng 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 ngam nàng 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 ngam là อย่งนีนะอันนีอ่ะนี่ฮะโอเค็น่ยเฮ็นม่เจอมันหน่อยตัวนะใส่ละตีนพกต้องสื่อคููใหญ่แบบนี้ใส่จังบะเจ็บตีนอะไนยไปแค่ เมันหมุนหมุนไปหมุนมากก็ได้เลยอวดจ้ามันเป็นอะไรน่ะหมุนรอบเรือยๆนะอ่ะมันเจ้ากับมันเพแล้วบอมริเกลตะกี้มันมันมันนั่นอะมันบมัหมุนแบบนี้ได้เลจ้ามันเป็นไง้ใหญ่เลยมันจะผู้ใหญ่ขี้ sẽ xem vào mẹ nó tên hệ tên hệ mà mừng này tên con bạn nương tên con bạn nương tên con bạn nương đó đang tên con bạn nương tên con bạn nương <laughs> ป้าขมาไลยยุ่งหลายแทนมายองมียุ่ง้ะบันมาเลยอาบอยู่นอกก็อยู่ในน้ำนะลูกปุยกินขนมเจ้ามันเบดะบอนะอ่าเลยเมื่อป้าได้ะให้ปุยนะเฮ้

มันจะไปมูนมอนนะวาดไปไ่ไหนาไปปุยวนเลมเนะิ่นะเอ้องมนะันลงมาใช้รถจ้าจรสนะ่าหนะืมไมปซะเดี๋ยวแม่จอยไปเก็บบางมงนะ่วงไงพาบาดไปอาบน,น้ำเด้อเก็บ,บม่วงก่อนทำเนละยตกอ,อยูพุ่นแล้วกต็ตกอยูพุ่นน,อน,อนอ้องเนาะยากสีหาจุดขยกขนะก่อนทำเลย มายังครับออกโอเคสนเนาปะปลาจอยกับจิขอจบคลิปเพียงสค่นี้กนเด้ปลาลุงเอ้อยเนาะขอบุญขอบคุณนลายเดอ้อเนาะคีมิมนีไปแล้วสบายดีเดอ้อศาสนาเอ้ยมาทางพี่ดุมาทางพี่